ฉันยังนวดไม่ค่อยไหว น่าจะเอาน้ำให้กินนะพี่ทองดี
ฉันเชียร์ครู
ไม่เป็นไรนะ
ฉันเชียร์ครู
ข้าก็ไม่ได้เมื่อยตรงไหนแล้ว
แล้วพี่จะสู้ไอ้กูห้าวไหวหรือเปล่าจ๊ะ มันบุกตะลุยจนพี่ทองดีเปิดตำราลับแทบไม่ทันเลยนะ
สู้ไหว
ฉันยังไม่เคยเห็นพี่ชกกับใครเกินยกสักคนเลยนี่นา พี่ทองดี ฟังไอ้บุญเกิดพูดอยู่เปล่าน่ะ
แล้วเอ็งว่าอะไรแล้ว
ฉันว่า ดูพี่แปลกๆไปนะ แล้วคอยมองหาใครอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของเด็กหน้าไอ้บุญเกิด
เริ่มยกสองชกได้ เอาเลย
เป็นสายเตะ
นวดจนมันเรื่องไปทั้งตัว บวกกับรอยสักรูปเสือเพ่นยิ่งทำให้หน้าหวั่นเกรงขึ้นไปใหญ่ ย่างสามขุมเข้าไปหาในทองดี ตาลุกแดงจ้าราวกับแสงไฟ แต่ทองดีกลับยิ้มน้อยๆเหมือนเดิม เขากำลังคิดอันใดอยู่นะ
ไอ้ทองดีนั่นต้องเสร็จครูห้าวในยกนี้แน่ ไม่เชื่อมาวางเดิมพันก็ได้นะลำยง
ฉันไม่ชอบเล่นพนันหรอกซ่อนกลิ่น นั่นทองดีลอยตัวเหมือนเหินบินแล้วทิ้งศอกลงกลางกระหม่อมครูห้าวพร้อมกับเข่าเข้าปลายคางอย่างจัง
บ้าไอ้ทองดีคนนี้ มันใช้แม่ไม้นกคุ้มเข้ารังและยังมีลูกไม้บันเสียนทศกัณฐ์อีกด้วยนะวะเนี่ย แถมมันยังมีตีลังกาเข้าข้างหลัง พอไอ้ห้าวหันตามมาก็ถูกหมัดทิ่มปังเข้าเบ้าตาด้วยท่าดับเชาวลา และไอ้ทองดีก็โดดตัวลอยอีกหนเตะสลับขาเข้าที่ปลายคางไอ้ห้าวด้วยส้น เรียกว่ากลพระรามสะกดทับไอ้ห้าวถึงก็หลับกลางอากาศทันที
โอ้ เก่งจังทองดี
หันมาทางนี้แล้วข้าเอาบ้างสิ ยอดเยี่ยมไปเลยทองดีสมกับที่นางซ่อนกลิ่นมันเอาใจช่วยเลยล่ะ
ไอ้ทองดีฟันขาวเข้าไปรับรางวัลยี่สิบตำลึงที่ท่านเจ้าเมืองได้
ข้ามีข้อเสนอให้ใหม่ไอ้ทองดี ถ้าเองยังมีเรี่ยวแรงพอจะสู้กับนักมวยของข้าอีกคนหนึ่งไหว และเอาชนะมันได้ ข้าจะให้เองอีกห้าสิบตำลึงทันที
กระผมยินดีต่อสู้ขอรับพระคุณ
ไอ้ทนาย ให้ใครไปตามไอ้ยักษ์หมึกมาเดี๋ยวนี้
ขอรับ
จะไหวหรือคะเจ้าคุณพี่ ไอ้ทองดีกับไอ้หมึกน่ะมันมีขนาดแตกต่างเหมือนลูกกับพ่อเชียวนะคะ
ถ้าไอ้หมึกมาแล้วไอ้ทองดีถอดใจ ข้าก็ไม่ว่าอันใดนี่นะคุณหญิง อ้าว แล้วยืนนิ่งอยู่ทำไมวะ ไปนั่งพักก่อนสิ
เออเออ ขอขอรับ ไอ้ทองดีค่อยๆถอยกลับออกมา แต่ก็ยังทันเห็นในตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยคู่นั้น แล้วนั่น ส่ายหน้านิดๆทำไม เหมือนจะบอกใบ้ไม่ให้ข้าสู้กับไอ้หมึกนักมวยของพระยาตาก แต่เมื่อข้าอยากจะเป็นทหารอาสา ไอ้ทองดีจะต้องฝากฝีมือไว้ให้ขึ้นชื่อลือชา
ฮะ ครูห้าวนะหรือวะ ถูกนักมวยที่เป็นเด็กเมื่อวานซืน เล่นงานซะจนหลับไม่ยอมตื่นจนถึงเดี๋ยวนี้
ใช่จ้ะพี่หมึก ทีแรกไอ้นั่นถูกครูห้าวรุกใส่ แต่พอยกที่สองมันกลับอ่อนนอกแข็งในโดดตัวลอยเข้าใส่ครูห้าวตั้งหลายหน มันรู้จักใช้กลมวยท่าสวยๆแปลกๆเลยนะพี่
อืมแล้วไอ้เนี่ย เป็นใครมาจากที่ไหนฮะ
มันชื่อไอ้ทองดีฟันขาวเป็นนักมวยท่าเสาจ้ะ
<laughs> แล้วเออแล้วไอ้ท่าเสาเนี่ย มันอยู่ที่ไหนล่ะวะ
อยู่เมืองพิชัยจ้ะเขาว่ามันเป็นมวยดีเมืองพิชัย ท่านเจ้าเมืองถามว่ามันจะกล้าสู้กับพี่หมึกไหมมันบอกสบายมากจ้ะ
เฮ้ย มันกล้าพูดอย่างนี้เชียวเหรอวะ อี เดี๋ยวเธอเอง เห็นข้าแล้วจะหนาวเข้าไปถึงลำไส้ ข้าจะทำให้มันคลานกลับเมืองพิชัยแทบไม่ไหวเชียวละ
จริงเลยจ้ะเล่นกักใครไม่เล่นคิดจะมาสู้กับพี่ยักษ์หมึกได้ งั้นรีบไปพบท่านเจ้าเมืองกันดีกว่าจ้ะ
ก็ไปสิวะ ข้าอยากจะเจอกับมันเต็มที่แล้ว
พี่ทองดี พี่ทองดีดูนั่นมันคนหรือยักษ์ปักหลั่นกันแน่
ก็แค่คนตัวใหญ่ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่หว่า
แล้วถ้ามันชื่อไอ้หมึกที่ท่านเจ้าเมืองจะให้มาชกกับพี่ทองดีล่ะจะว่ายังไง
ไอ้หมึกมาแล้วขอรับท่านเจ้าเมือง
โอ้ย ใช่จริงๆซะด้วยสิ
ไอ้ทองดีออกมา
ฮ่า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 เองนี่เหรอ จะมาประมือกับข้า ตัวเท่าลูกหมาแค่นี้
แย่แล้ว นายทองดีสูงไม่ถึงหัวนมของไอ้ยักษ์นั่นด้วยซ้ำไป
ดูหน้าตาท่าทางเป็นห่วงเป็นใยจริงนะแม่ลำยง คราวเนี้ยนายทองดีคงไม่รอดแน่ใช่ไหมเจ้าคะ
ไอ้ทองดีมันจะไหวเหรอคะเจ้าคุณพี่ เลิกประลองแค่นี้ดีกว่าค่ะ
ลองถามมันดูก่อนก็แล้วกันนะ ว่ายังไงล่ะไอ้ทองดี จะเลิกกันแค่นี้ ข้าก็ไม่ตำหนิเองดอกนะ
กระผมพร้อมจะสู้ขอรับพระคุณ
นายทองดีชอบกินอันใด ฉันจะได้เตรียมทำบุญตักบาตรไปให้
ซ่อนกลิ่นพูดอันใดอย่างนี้
แม่รูปงามนั้นชื่อซ่อนกลิ่น แล้วอีกคนที่ส่งสายตาเป็นกังวลห่วงใยมาให้ไอ้ทองดีอยู่เสมอล่ะ ชื่อใดกันนะ
เมื่อเองสองคนพร้อมจะสู้ ก็เริ่มไหว้ครูได้
ไม่ต้องเสียเวลาดอกขอรับ ไอ้ทองดี เอ็งมาสู้กับข้าเลยดีกว่า
แต่ข้าเป็นศิษย์มีครู ข้าต้องรำลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อน
งั้นข้าจะนอนรอก่อนไอ้ทองดี ส่วนเอ็ง ไหว้ครูเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะได้นอนยาว หลับไม่ตื่นฟื้นไม่ง่ายเชียวล่ะ <laughs>